บ้านมนต์แคนแก่นคูน ลูกทุ่งเสียงอีสาน สำหรับบ่าวเสียงสุดสะแนน มนต์แคนแก่นคูน ล่าสุดทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่บิ๊กเบิ้ม พร้อมทำพิธีใหญ่โตแบบอีสานโบราณ นิมนต์พระเกจิอาจารย์ หลวงปู่ภูพาน มาเจริญพุทธมนต์ มีผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง ทีมงานมาร่วมงานคับคั่ง ลูกทุ่งอีสานเสียงสุดสะแนน มนต์แคนแก่นคูน ที่มีผลงานเพลงดังนับไม่ถ้วน ได้ฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังงามใหญ่บิ๊กหรูหราที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเมื่อวันก่อน โดยทำพิธีแบบโบราณ นิมนต์หลวงปู่ภูพานพระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานมาทำพิธีมงคล จัดขบวนโห่สามรอบแห่เกวียนบรรทุกพลาหาร ผลหมากรากไม้เต็มลำ พร้อมสิ่งมงคลต่างๆเข้าบ้าน มีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง ทีมงานมาร่วมพิธีอย่างอบอุ่นยิ่งใหญ่ โดยมนต์แคนเผยว่าเป็นวันดีๆวันมงคลชีวิตอีกวันหนึ่งก็เกือบ2 ปีที่ได้วางศิลาฤกษ์ไปจนวันนี้เสร็จ ได้ทำบุญบ้านใหม่แบบโบราณ พิธีเก่าแก่ที่หายไป ผมก็เห็นพร้อมๆกับพี่น้องเหมือนกัน ไม่เคยเห็นมาก่อน ว่ามีอะไรบ้างที่พ่อแม่เราทำมาแต่โบราณ มีเกวียนผลไม้ ผลาหาร ทั้งฟักทอง ส้มโอ มะละกอ แตงโม แก้วมังกร ขนุน ขนมข้าวต้มเต็มลำเกวียน มีหาบเงินหาบทอง หาบข้าว หาบน้ำ ก้อนเงินก้อนทอง ผ้าห่มผ้าแพร หมอนก็มีเยอะ มีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องมาเป็นสิริมงคลครับ งานนี้มนต์แคนได้นำเงินทิปหน้าเวทีคอนเสิร์ตที่ได้จากแฟนเพลงในที่ต่างๆ มาถวายหลวงพ่อเพื่อทำบุญก่อสร้างศาสนสถานให้กับวัดต่อไป แฟนๆเห็นแล้วต่างร่วมยินดี และตะลึงไปตามๆกัน พอบ้านมนต์แคนหลังใหญ่จริงๆนอกจากนี้เขายังเคยไปสร้างบ้านให้กับนางสาวพิไลพรสอนกลาง นักเรียนที่เรียนดีและความประพฤติดีแต่มีฐานะยากจน ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง นอกจากนี้ยังมอบทุนการศึกษาให้อีกด้วย ทำเอานางสาวพิไลพรตื้นตันใจที่ได้รับสิ่งดีๆจากนักร้องคนดัง มนต์แคนแก่นคูน บ้านเกิดอยู่ที่บ้านม่วงกาซัง ตำบลสวาทอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร มีพี่น้อง4คน เป็นคนที่3ของครอบครัว มีพี่สาว2คน น้องสาว1คน เขาจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านม่วงกาซัง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเลิงนกทา ในวัยเด็ก มนต์แคนแก่นคูน ซึ่งเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิด ที่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นนักร้องมีชื่อเสียง ได้ซึมซับการร้องการลำจากนายทองคำบุญคำจุน ผู้เป็นพ่อที่เป็นหมอลำกรคู่ และมีทุ่งนาเป็นห้องเรียนรู้วัฒนธรรมอีสานแขนงนี้ เคยทำเพลงอัลบั้มแรกกับเพลงเสียศูนย์เมื่อบุญพเวท คู่กับพรศักดิ์ส่องแสง ตอนนั้นใช้ชื่อพรเพชรบุญคำจุน ชื่อจริงเพชรพร สลับชื่อในการทำอัลบั้ม จากนั้นมาทำเพลงคู่กับพรศักดิ์ส่องแสง